เราได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แล้วครับ และหลาย ๆ อย่างกำลังจะเปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นในด้านการใช้ชีวิต การทำงาน การทำธุรกิจ รวมถึงด้านการศึกษาด้วย แล้วก็มีคนบางคนใช้โอกาสนี้ในการติดจรวดชีวิตตัวเองให้ก้าวหน้าไปไกลกว่าคนอื่นหลายสิบเท่า โดยที่เขาใช้เวลาน้อยกว่าคนอื่นมาก ๆ ซึ่งทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้น่าจะกำลังหาเส้นทางที่เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุดในด้านการศึกษาถูกไหมครับ เพราะงั้นตั้งใจฟังดีๆ เพราะพี่กำลังจะแสดงเส้นทางการศึกษาแต่ละเส้นทางให้ทุกคนได้เห็น และแตกรายละเอียดให้ทุกคนดูเลยว่าแต่ละเส้นทางมีข้อดีข้อเสียยังไง และมันเหมาะกับใคร แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นข้อที่พี่รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่เป็นที่รู้จักก็ตาม แต่พี่รู้สึกว่ามันน่าจะเหมาะกับใครหลาย ๆ คนที่ดูคลิปนี้อยู่มากๆ ดีไม่ดีมากกว่าบางเส้นทางอีก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับความชอบสถานการณ์ เป้าหมาย แล้วก็ข้อจำกัดของแต่ละคนด้วยครับ แต่อย่างน้อยถ้าทุกคนกำลังรู้สึกหลงทางคลิปนี้ช่วยทุกคนได้ครับ ยังไงก็ตาม การที่บางคนสำเร็จในเส้นทางหนึ่งเนี่ยไม่ได้แปลว่าทุกๆ คนจะสำเร็จในเส้นทางนั้น หรือการที่บางคนเหมาะกับเส้นทางหนึ่งไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเหมาะกับเส้นทางนั้นครับ แต่เส้นทางที่พี่กำลังจะแสดงให้ทุกคนดูคือเส้นทางที่หลายคนทำได้ และหลาย ๆ คนทำมาแล้วครับ ถ้าเรายังไม่เคยเจอกันผม KruP'Bug นะครับครูสอน GED IELTS และเป็น mentor ให้กับนักเรียนกว่า100คนในระยะเวลากว่า 1 ปีที่ผ่านมาครับ และถ้าทุกคนกำลังมองหาเส้นทางการศึกษาที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง โดยที่ไม่ต้องนั่งจมกองหนังสืออีกเป็นปี ไม่ต้องใช้เงินปีละหลาย ๆ ล้าน โดยที่ไปถึงเป้าหมายของตัวเองได้เร็วที่สุด คลิปนี้เหมาะสำหรับทุกคนครับ พี่กำลังจะโชว์เส้นทางที่ต่างกันทั้งหมด 4 เส้นทางให้ทุกคนเลือก พร้อมบอกข้อดีและข้อเสียอย่างละเอียดในคลิปนี้ และถ้าใครไม่มีเวลามากพอสำหรับการลงทุนในอนาคตของตัวเองกับคลิปนี้ คลิปนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนนั้นครับ พี่รู้จักหลาย ๆ คนที่เลือกทางเดินไปแล้ว ไม่ได้วิเคราะห์ข้อดีข้อเสียของตัวเองกับเส้นทางนั้นๆก่อน และสุดท้ายก็กลายเป็นว่ารู้สึกว่าตัวเองเลือกผิด แต่อย่างที่บอกไปไม่ใช่ว่าเส้นทางไหนมันไม่ดีนะครับ แต่แค่ว่าเส้นทางนั้นมันเหมาะสำหรับคนที่ต่างกัน บางคนอาจจะประสบความสำเร็จในเส้นทางนั้นๆ แต่อีกคนอาจจะล้มเหลวก็ได้ เพราะว่าบางเส้นทางเนี่ยบางคนประสบความสำเร็จมากๆเลย แต่เขามีทุนหนามาก หรือบางคนประสบความสำเร็จมากเลย เพราะเขามี skill บางอย่างที่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมี skill เนี่ย เพราะฉะนั้นใจเย็นๆ แล้วฟังพี่ให้จบนะครับ ก่อนเราจะไปเริ่มกันเรามาดูเกณฑ์ที่เราจะใช้วัดแต่ละเส้นทางกันก่อนดีกว่า 1. คุณภาพการศึกษาคือเอาจริงอันเนี้ยพี่ไม่สามารถตอบได้ว่าอันเนี้ยดีหรือไม่ดี มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์เป้าหมายแล้วก็ความชอบของแต่ละคน แต่อันเนี้ยมันคือสิ่งที่บอกว่าสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ในเส้นทางนั้นๆน่ะคุณภาพอยู่ในสเกลไหน 2. ทุนที่ใช้คือเงินทุนที่ต้องใช้ในแต่ละเส้นทาง 3. เวลาที่ใช้คือเวลาที่ต้องใช้ตลอดการเดินทางในแต่ละเส้นทาง รวมถึงเวลาระหว่างทางด้วย 4. ประสบการณ์คือประสบการณ์ที่จะได้ออกมาจากเส้นทางนั้นๆ และ 5. โอกาสคือโอกาสที่จะได้รับไม่ว่าจะจากอะไรก็ตามในเส้นทางนั้น และ 6. พัฒนาการ พัฒนาการคือความพัฒนาด้าน skill ต่างๆ รวมถึง skill ภาษาด้วยครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาดูแต่ละเส้นทางกันเลยครับ เส้นทางที่ 1 เรียนมหาลัยปกติในประเทศนี่แหละ รัฐบาลเอกชนนานาชาติ อันเนี้ยมีทั้งแบบเข้าง่ายแล้วก็เข้ายากก็ไล่ตามไปแต่ละประเภทเนาะ 1. คุณภาพการศึกษา แน่นอนว่าคุณภาพการศึกษาเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับในประเทศเนาะแต่ว่าคุณภาพเนี่ยก็จะแล้วแต่นะครับแล้วแต่ในแต่ละประเภท แต่มันจะมีข้อได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่งเนาะก็คือการทำงานในประเทศครับโดยเฉพาะสายที่เฉพาะทางหรือเป็นสายที่เป็นวิชาชีพนั่นเองเขาจะได้เปรียบเพราะว่าบางทีเนี่ยบางวิชาชีพ กฎหมายภายในของแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกัน เพราะงั้นบางทีเราก็จะใช้วุฒิข้ามประเทศไม่ได้ครับ 2 ทุนที่ใช้ด้วยความที่ข้อแรกเนี่ยมันรวมหลายประเภทไว้ด้วยกันเนาะทำให้ range ของทุนที่ใช้เนี่ยมันค่อนข้างกว้าง แต่พี่จะพยายามอธิบายให้ดีที่สุดแล้วกัน ทุนเนี่ยค่าเทอมตลอดทั้งหลักสูตรเลยนะครับก็จะมีตั้งแต่ปลายหลักหมื่นไปจนถึงหลักแสนต้นๆไปถึงหลักหลายแสนเลยแหละเนาะถ้าเกิดว่าพูดถึงโรงเรียนนานาชาติอะไรแบบนี้ ซึ่งเหมือนเดิมครับเรื่องทุนก็จะไล่ไปตามแต่ละประเภทเหมือนเดิม 3 เวลาที่ใช้มันก็ 4 ปีตามปกติแหล้วครับแต่บางที่ก็มี 3 ปีครึ่งนะส่วนเวลาที่ใช้ระหว่างเรียนเนี่ยก็แน่นอนว่ายืดหยุ่นกว่ามัธยมอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ว่าเวลามันก็ไม่ได้ยืดหยุ่นมากซะขนาดนั้น ถ้าเอาค่าเฉลี่ยก็อาจจะเข้ามหาลัยอาทิตย์ละ 4-5 วัน แล้วก็เรียนวันละ 3-6 ชั่วโมงเนาะแล้วแต่ และข้อที่ 4 ประสบการณ์ แน่นอนว่าประสบการณ์ในรั้วมหาลัยเนี่ยได้อยู่แล้ว แล้วก็บางที่ก็ได้ประสบการณ์จากการฝึกงานด้วยถูกไหมครับแต่พี่มองว่าเมื่อเทียบกับเส้นทางอื่นๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยประสบการณ์ก็ไม่ได้น้อยนะแต่เมื่อเทียบแล้วมันก็ไม่ได้เยอะข้อที่ 5 โอกาส โอกาสเนี่ยเราต้องไม่มองแค่โอกาสที่ได้นะต้องมองโอกาสที่ไม่ได้ด้วยตอนนี้คนตกงานเยอะมากนะครับจริงๆอันเนี้ยนอกจากว่าจะพูดว่าแล้วแต่ประเภทแล้วอะมันขึ้นอยู่กับแล้วแต่คนด้วยเพราะว่าถ้าเราเป็นคนที่โดดเด่นมากไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยโอกาสเราก็มากตามแต่ถ้าเราไม่โดดเด่นเลยเราก็แค่ average คนหนึ่งอะโอกาสเราก็น้อยครับส่วนโอกาสที่จะได้งานระดับองค์กรใหญ่ๆเนี่ยก็แน่นอนว่ามีอยู่แล้วครับแต่อย่างที่บอกไปเราจะต้องโดดเด่นจริงๆแล้วก็โอกาสต่างๆจาก connection ครับอันนี้ก็ยอมรับว่าข้อนี้จะได้เปรียบเรื่อง connection ในประเทศจริงๆครับแล้วเรามาดูข้อที่ 6 เรื่องพัฒนาการ พัฒนาการที่เราจะได้เนี่ยขึ้นอยู่กับในแต่ละสายที่เราเลือกเรียนเลยครับถ้าเรามองแต่ละสายวิชาที่เราเรียนเนี่ยก็ถูกครับว่าเราจะได้พัฒนาในสายวิชานั้นๆ เช่น ถ้าเรียนภาษาก็เก่งภาษา ถ้าเรียนวิศวะไฟฟ้าอย่างเงี้ยเราก็จะเก่งวิศวกรรมไฟฟ้าถูกไหมครับแต่ว่าถ้าพูดถึงพัฒนาการนอกจากนั้นเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วพัฒนาการ in general ไม่ว่าจะเป็นการอยู่ร่วมกับคนอื่นการทำงานกลุ่มเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยพี่มองว่าเมื่อเทียบกับทุกๆอันนะก็ไม่ได้น้อยเหมือนเดิมแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะเท่าเพื่อนครับเส้นทางนี้ก็จะเห็นได้ว่าเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่แล้ว แล้วก็คนที่ต้องการที่จะเดินสายอาชีพที่เฉพาะทาง ไม่ว่าจะเป็นหมอวิศวกร นักบัญชีสถาปนิกนักกฎหมาย โดยที่การที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยแน่นอนว่าจะต้องมีความโดดเด่นมากกว่าคนอื่นครับอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือสิ่งที่พี่เห็นเมื่อเอาทุกอย่างมาเทียบกันนะครับและทุกคนมีความเห็นต่างกันได้อยู่แล้ว เพราะงั้นเรามาดูกันต่อที่เส้นทางหมายเลข2ครับนั่นก็คือการไปเรียนมหาลัยในต่างประเทศ อันเนี้ยต้องพูดก่อนเลยอย่างหนึ่งก็คือเราต้องมี qualification หรือว่าคุณสมบัติที่จะต้องมีเนี่ยสูงกว่าอื่นๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษาใช่ไหมครับแล้วก็จริงๆเรื่องของเงินทุนด้วยแล้วก็อื่นๆด้วย อ่ะยังไงก็ตามเรามาดูข้อที่1เลยครับซึ่งนั่นก็คือคุณภาพของการศึกษา อันนี้อย่างที่ทุกคนรู้เลยครับนอกจากว่าการศึกษาจะเป็นที่ยอมรับในประเทศนั้นๆที่เราไปศึกษาต่อแล้วเนี่ยก็ยังเป็นที่ยอมรับทั่วโลกด้วยเอาจริงๆตรงนี้เนี่ยมันก็แล้วแต่ที่เนาะแต่ว่าเวลาเราจะไปเราก็คงจะเลือก ranking ให้มันสูงกว่า พวกมหาวิทยาลัยในประเทศเราอยู่แล้วถูกไหมครับไม่งั้นเราจะไปทำไม ข้อ2ครับทุนที่ใช้ทุนที่ต้องใช้อันนี้ยอมรับเลยว่าค่อนข้างสูงครับอยู่ที่โดยประมาณปีละ 6 หลักกลางๆจนถึง 7 หลักต้นๆครับแต่ว่าเอาจริงก็อยู่ที่มหาลัยที่เราเลือกที่จะไปด้วยนะครับอันนี้เอาจริงมีหลายคนที่ไม่รู้เรื่องนี้นะบางคนคิดว่าขั้นต่ำปีละแบบ 2-3 ล้านบาทอันนี้ก็จริงๆมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับจริงๆเราเลือกได้หลายๆคนก็มีคนที่ไปด้วยทุนเนาะก็คือสอบชิงทุนไปได้ใช่ไหมครับก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้เยอะมากๆยังไงก็ตามถึงคนที่อยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะอยากได้ทุนหรือว่าไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเรื่องทุนไม่ว่าจะไป UK ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ USA ที่ไหนก็ตามเนี่ยกดติดตามดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็ทักมาหาพี่ที่ Line @KruP'Bug ได้เลยครับพี่จะทำเต็มที่เพื่อที่จะช่วยให้คำปรึกษาเอาตัวเลือกมาให้ทุกคนดูประกอบการตัดสินใจต่างๆแล้วก็ตอบคำถามอะไรก็ตามที่ทุกคนยังมีอยู่ครับแต่ถ้าใครตัดสินใจจะไปแล้วเนี่ยพี่ก็มีทีมที่มีประสบการณ์กว่า 20 ปีในการที่จะพาทุกคนไปเรียนต่อที่ต่างประเทศครับไม่ว่าจะเป็นมหาลัยระดับไหนก็ตามแล้วก็สามารถที่จะช่วยทุกคน apply แบบไม่มีค่าใช้จ่ายได้เลยเพราะฉะนั้นทักมาได้เลยครับแล้วกลับมาที่เรื่องเวลาที่ใช้ของการไปเรียนต่อมหาลัยในต่างประเทศนะครับอันนี้ก็ 3-4 ปีเนาะแล้วก็ขึ้นอยู่กับหลักสูตรแล้วก็ประเทศที่เราไปด้วยนะครับส่วนเวลาเรียนจริงๆเนี่ยก็เยอะหน่อยเพราะว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกๆคนที่ไปมหาลัยต่างประเทศเนี่ยต้องการอยู่แล้วถูกไหมครับแล้วการไปเรียนมหาลัยในต่างประเทศเนี่ยก็ได้เปรียบในข้อถัดไปอีกนั่นก็คือในเรื่องของประสบการณ์ครับบอกเลยว่านี่เป็นจุดเด่นของข้อนี้เลยนะครับเพราะว่าประสบการณ์จากการไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยมันถึงแต่ละคนจะต่างกันก็จริงนะแต่ว่ามันคือครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราไม่สามารถที่จะหาได้อีกแล้วอะจริงๆนะมันอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ไม่ถูกเลยว่าการที่เราได้ไปใช้ชีวิตแบบนั้นนะมันสามารถสร้างความทรงจำให้เราได้มากขนาดไหนแล้วมันทำให้เราโตขึ้นและเปลี่ยนแปลงไปได้มากขนาดไหนข้อนี้คืออย่างที่บอกนะครับมันคือจุดเด่นของเส้นทางนี้เลยยังไงก็ตามในข้อถัดไปก็คือโอกาสเยอะมากๆครับอย่างโอกาสที่เราจะได้ไปทำงานในบริษัทระดับโลกอย่างเงี้ยถ้าเราไปอยู่ถูกที่ถูกเวลาเราโดนดึงตัวไปง่ายๆเลยครับหรือไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามวุฒินี้ก็แอบเป็นใบเบิกทางให้เราในการทำอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันยังไงก็ตามก่อนเราจะไปถึงจุดนี้ได้เนี่ยเราจะต้องมีความสามารถความพยายามและเอาตรงๆทุนหนากว่าคนอื่นพอสมควรครับ connection จากการไปเรียนต่อมหาลัยต่างประเทศเนี่ยกว้างมากๆเพราะว่าแน่นอนเป็น connection จากทั่วโลกเนาะแล้วก็อันนี้เป็นอีกจุดไคลแม็กซ์ของการไปเรียนต่อต่างประเทศเลยครับมาถึงข้อที่6แล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องของพัฒนาการอย่างที่บอกไปในเรื่องของประสบการณ์เนาะเราได้ประสบการณ์มาเยอะมากถูกไหมครับพัฒนาการเราก็เยอะตามไปเหมือนกันก็คือมันก็พุ่งกระฉูดในทุกๆด้านแหละไม่ว่าจะเป็นในด้าน การอยู่ร่วมกับคนอื่นในการทำงานร่วมกับคนอื่นนะครับการปรับตัวด้านวิชาการและที่สำคัญมากๆเลยที่เห็นได้ชัดเลยก็คือด้านภาษาครับเส้นทางนี้เอาตรงๆนะถ้าทุนพร้อมใจพร้อมพี่สนับสนุนให้ไปแบบสุดๆเลยครับเพราะว่ามันคือครั้งหนึ่งในชีวิตอะที่เราจะได้ไปใช้ชีวิตเหมือนเราอยู่ในอีกมิติหนึ่งอะแล้วมันเหมือนเราอยู่ในความฝันเลยนะแล้วก็เรื่อง factor ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณภาพการศึกษาเรื่องประสบการณ์เรื่องโอกาสต่างๆเนี่ยพี่บอกเลยว่าถ้าเราไปอันนี้คือเราได้เปรียบคนอื่นเยอะมากๆจริงๆครับอันนี้พูดตรงๆเนาะซึ่งใครกำลังจะตัดสินใจว่าจะไปทางนี้หรือว่าตัดสินใจแล้วเนี่ยยินดีด้วยนะครับแล้วก็ทุกคนสามารถที่จะทักมาที่ LINE @KruP'Bug ได้เลยพี่มีทีมมากประสบการณ์กว่า 20 ปีรอช่วยทุกคนอยู่ซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยครับและตอนนี้เราก็จบข้อที่2กันไปแล้วนะครับทุกคนก็งงเลยสิว่าข้อ3กับข้อ4มันจะเป็นอะไรวะข้อ1กับข้อ2มันดูครอบคลุมไปหมดแล้วใช่ไหม ข้อ 3 ครับ มันคือการเรียนมหาลัยเปิดในประเทศ มหาลัยเปิดคือมหาลัยที่มีความยืดหยุ่นมากกว่าปกติ ซึ่งบางที่ก็ไม่ได้ต้องให้นักเรียนเข้าเรียนเลย ไม่มีคะแนนเก็บไม่มีอะไรเลย แต่จะไปวัดคะแนนเพียวๆจากการสอบอย่างเดียวครับ ซึ่งมหาลัยเปิดในรูปแบบที่พี่พูดถึงเนี่ยดูคณะด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไปเหมารวมว่าเขาเป็นอย่างนี้ทั้งมหาลัยทุกคณะมันก็ไม่เสมอไปนะครับ เอาตรงแบบไม่เฟกเลยนะ มันก็คงจะไม่ดีเท่ากับการไปเรียนต่อมหาลัยในต่างประเทศหรือว่าการเรียนในมหาลัยปิดอยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเข้าเรียนหรือว่าจะไม่เข้าเรียนแล้วมันก็ไม่ได้ส่งผลต่อคะแนน แต่มันก็ใช่ว่ามันจะไม่มีคุณภาพนะครับ เพราะมันก็คือหลักสูตรเดียวกัน แถมเราจะต้องอ่านหนังสือไปสอบเหมือนกัน แต่ว่าคนที่เลือกเส้นทางนี้เนี่ยเขารู้อยู่แล้วแหละครับ เพราะว่ามันแลกมาด้วยข้ออื่นๆซึ่งข้อ2เนี่ยก็คือเรื่องของทุนที่ใช้ตลอดหลักสูตรเนี่ยก็จะเลนอยู่ประมาณหลักหมื่นต้นๆเอง ซึ่งใช่ครับน้อยมาก นี่พี่พูดถึงตลอดหลักสูตรเลยนะ มาถึงข้อที่3นะครับ นั่นก็คือเวลาที่ใช้นั่นเอง ด้วยความที่การเรียนเนี่ยมันไม่ได้เรียนเหมือนการเรียนปกติเนาะ มันทำให้เราสามารถที่จะแบบอัดเรียนไปได้ให้มันจบเร็วถูกไหม แต่ว่าสุดท้ายแล้วบางที่เขาก็มี limit นะครับว่าไม่ให้สมัครหน่วยกิตเกินเท่านี้ต่อเทอม เดี๋ยวเราจะเรียนไม่ไหว อันนี้ก็ทำให้บวกลบออกมาก็อยู่ประมาณ 3-4 ปีอยู่ดีนะครับ ซึ่งมันเร็วกว่าไหมมันเร็วกว่า แต่ก็ไม่ได้แบบหวือหวาขนาดนั้น ยกเว้นว่า <laughs> เราจะไม่ลงเรียนเลย แล้วเราก็แบบลงเรียนน้อยมากๆนึกออกปะนู่นน่ะ 7-8 ปีก็ได้ ถ้าเกิดว่าเรามีเหตุที่เราลงเรียนได้ไม่เยอะเท่าปกติเนาะ แต่ว่านี้เราพูดในเคสปกติแล้วกัน ยังไงก็ตามจุดเด่นมากๆของเส้นทางนี้เลยนะครับ ก็คือข้อนี้นี่แหละ ก็คือเวลาที่เราต้องใช้ในการเรียนระหว่างทาง คือเอาตรงๆมันน้อยมากๆ หรือว่าแทบจะไม่มีเลย เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็แค่อ่านหนังสือไปสอบเป็นหลักถูกไหมครับ ซึ่งทำให้เราได้เวลาเพิ่มมา แล้วก็เราสามารถจะเอาเวลาตรงเนี้ยไปทำอย่างอื่นเนาะที่มีประโยชน์กับตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าอย่างอื่นที่มันดีต่อตัวเราก็ตามครับ แล้วก็มาถึงข้อที่ 4 ก็คือเรื่องของประสบการณ์นั่นเอง ในห้องเรียนอ่ะเทียบอันอื่นไม่ได้แน่ๆ แต่ที่ได้คือประสบการณ์นอกห้องเรียนครับ แต่เนี่ยเอาจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเอาเวลาที่เราได้เพิ่มมาอย่างที่บอกในข้อที่แล้วเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ยังไงมากกว่าเพราะถ้าเกิดว่าสมมติเราไม่รู้จะทำอะไรแล้วเราเข้ามหาลัยเปิดไปแล้วมานอนเล่นทั้งปีหนังสือไม่อ่านอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่เอานะถัดไปครับก็คือโอกาสนั่นเองเหมือนเดิมเลยโอกาสเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบุคคลว่าเราเอาเวลาเนี่ยไปทำอะไรแล้วเอาไปแสวงหาโอกาสให้ตัวเองได้มากน้อยขนาดไหนบอกเลยว่าอันนี้มันมีหลายด้านมากๆนะครับแล้วแต่คนเนาะอย่างบางคนเอาเวลาตรงเนี้ยไปทำงานพอเรียนจบก็เอาวุฒิมาอัปเกรดตัวเองซึ่งอันนี้ก็โอเคถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเอาตรงเอาจากการเรียนเพียวๆเลยแล้วก็ตัววุฒิมันเองเนี่ยเอาตรงโอกาสก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับถ้าเทียบกับอื่นๆก็ค่อนข้างที่จะน้อยเลยและแน่นอนเรื่อง connection ถ้าเราใช้เวลาตรงนั้นไม่เป็นเราจะไม่ได้อะไรเลยแล้วก็มาถึงข้อที่6นะครับก็คือเรื่องของพัฒนาการซึ่งเหมือน2ข้อก่อนหน้าเป๊ะเลยอยู่ที่ว่าเราเอาเวลาตรงนั้นไปทำอะไรการเรียนแบบนี้มันทำให้ มันไม่มีใครมาบังคับเราอะก็อยู่ที่ว่าเราเอาเวลาตรงนั้นอะไปทำอะไร เราต้องการที่จะพัฒนาตัวเองขนาดไหน ถ้าเกิดว่าเราไม่มีวินัยในการทำสิ่งนั้นเนี่ย เราก็ไม่ได้มันมาอยู่แล้วถูกไหมครับ สรุปเส้นทางนี้ก็เป็นทางเลือกที่อาจจะไม่เหมาะสำหรับบางคน อย่างคนที่อยากจะไปสายวิชาชีพจ๋าๆอย่างเงี้ย เพราะว่าเราจะไม่ได้ hard skill เต็มที่เท่าการเรียนในมหาลัยปิดถูกไหมครับ แต่ยังไงก็ตามทางนี้เหมาะสำหรับคนที่รู้ตัวเองแล้ว 100% ว่าเขามีเป้าหมายอะไรต้องการอะไร และการที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นนะไปยังไง ยังไงก็ตามการที่เราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลครับ อย่างที่บอกขึ้นอยู่กับว่าเราเอาเวลาว่างเพิ่มเติมตรงนั้นนะไปทำอะไร แล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยมันพัฒนาตัวเราได้มากขนาดไหน ซึ่งสรุปเอาง่ายๆเลยเนาะหลายๆข้อเนี่ยสู้ทางอื่นไม่ได้ แต่ว่าก็มีข้อได้เปรียบนะครับเรื่องทุนแล้วก็เรื่องของเวลาสรุปเลยทางนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถที่จะบริหารจัดการเวลาเพิ่มเติมตรงนั้นนะได้ดีมากน้อยขนาดไหนนั่นเองครับแค่เส้นทางที่ 3 ก็แปลกใจใครหลายๆคนแล้วถูกไหมเรามาเจอเส้นทางที่ 4 ครับ เส้นทางนี้คือ pathway ซึ่งถ้าอธิบายง่ายๆเนี่ยมันคือการเรียนเฉพาะทางเพื่อเป็นพื้นฐานปูพื้นไปยังมหาลัยต่างประเทศครับนึกออกไหมซึ่งแปลว่าการที่จะเข้าไปได้เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากมากนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นนักเรียนตัวตึงอ่ะแล้วก็เราขอแค่มีพื้นฐานภาษาไปเล็กน้อยแล้วก็ขอวุฒิม.6 หรือเทียบเท่าอย่าง GED ก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนได้ครับจากประสบการณ์พี่นะพี่มองว่าทางเนี้ยเป็นทางที่เหมาะสำหรับใครหลายๆคนที่สอบ GED มาแล้วเลยอะไม่ว่าจะแบบมีพื้นฐานหรือไม่มีพื้นฐานก็ตาม ซึ่ง pathway ที่พี่จะแนะนำให้ทุกคนรู้จักนั่นก็คือ BTEC Pathway นั่นเอง ซึ่งมันมีรูปแบบเป็นเรียนในไทย 2 ปี รับวุฒิ Diploma จากเพียสันแล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะไปเรียนต่างประเทศด้วย และเอาวุฒิจากต่างประเทศ หรือจะเรียนต่อในไทย และเอาวุฒิคู่จากทั้งไทยและต่างประเทศครับ แล้วอย่างที่พี่บอกครับ เส้นทางนี้ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นที่รู้จักมากขนาดนั้น แต่มันคือเส้นทางที่ดูดีๆแล้วเนี่ยมันรวมข้อดีของทั้ง 3 เส้นทางก่อนหน้าเอาไว้ที่เดียวหมดเลยอะเรามาดู 6 ข้อกันดีกว่า 1. คุณภาพการศึกษาครอบคลุมครับ เพราะหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ได้มาตรฐานมาจากต่างประเทศเนาะทำให้เป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศแน่นอนครับ ข้อที่ 2 ครับ ทุนที่ใช้ลองเอาเส้นทางเนี้ยไปเปรียบเทียบดูกับการไปเรียนต่อต่างประเทศปกตินะ สมมุติว่าเรานับรวมเลยเนาะ4 ปีตลอดหลักสูตร อาจจะใช้เงินไปถึงประมาณแบบ 3-4 ล้านบาทดีไม่ดีเกิน แต่หลักสูตรนี้ครับใช้เงินแค่1 ใน 4 ของค่าใช้จ่ายตรงนั้น เอาจริงๆนะดีไม่ดีไม่ถึง1 ใน 4 ด้วยซ้ำ 3. เวลาที่ใช้ครับ ทุกคนสามารถที่จะเรียนจบได้ในระยะเวลา 3 ปีถึง 3 ปีครึ่งเท่านั้นเอง แล้วก็ถึงแม้ว่าเวลาที่เราจะเรียนจริงๆเนี่ยนะครับมันจะมากกว่ามหาลัยอย่างมหาลัยเปิดก็ตามแหละ มันก็ตรงตามจุดประสงค์เราอยู่แล้วถูกไหมครับ แล้วมันก็แลกมาด้วยข้ออื่น อย่างข้อต่อไปเงี้ยมันก็คือประสบการณ์ เราจะได้ประสบการณ์ตามที่เราเลือก ข้อนี้มันเหมือนกับการเอาประสบการณ์ของทั้ง 3 เส้นทางมายัดไว้ด้วยกันอ่ะ อันเนี้ยพี่รู้สึกว่ามันเจ๋งมากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพอเราดูเรื่องค่าใช้จ่ายไปเทียบกับการเรียนต่อต่างประเทศเต็มหลักสูตรอ่ะ อันนี้น้อยกว่ามากๆ แถมคุณสมบัติที่จะต้องมีน้อยกว่ามากๆด้วย เอาตรงการไปเรียนต่อต่างประเทศตรงๆเนี่ยมันต้องใช้ skill ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็การเรียนเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากเลย อันนี้ไม่ได้แปลว่าเราจะไปเรียนอันนี้แล้วจะง่ายกว่าไม่ใช่นะ แต่เราจะมี เส้นทางการพัฒนาเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างง่ายกว่าไม่ได้แบบไปปึกโอ้โหยากเลยอันนี้เราก็จะพัฒนายากแล้วถูกไหมข้อถัดไปก็คือโอกาสครับไม่ว่าสุดท้ายแล้วเราจะถือแค่วุฒินอกหรือว่าเราถือทั้งวุฒิไทยทั้งวุฒินอกก็ตามมันก็เปิดประตูให้เราไม่ต่างจากเส้นทางที่ 2 และที่ดีมากๆเลยก็คือเรื่องของ connection ครับเราจะได้ทั้ง connection จากในและต่างประเทศเหมือนเดิมครับเอาของทั้ง2เส้นทาง3เส้นทางข้างบนเนี่ยมายัดรวมกันไว้อีกแล้วมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับนั่นคือเรื่องของพัฒนาการซึ่งข้อนี้ก็เอาพัฒนาการของการเรียนต่อในและต่างประเทศมามัดรวมกันไว้อีกแล้วทำให้พัฒนาการเราเนี่ยก็จะได้เติบโตแทบทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นในการปรับตัวอยู่ร่วมกับคนอื่นด้านวิชาการรวมถึงด้านภาษาด้วยแปลว่าเส้นทางนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศหรือว่าอยากได้วุฒินอกแต่ว่ามีพื้นฐานทุนแล้วก็เวลาที่ค่อนข้างจำกัดแต่ว่าต้องการที่จะได้ประสบการณ์ที่มากมายโอกาสที่หลากหลายแล้วก็การพัฒนาเนี่ยในหลายๆด้านครับถึงเส้นทางนี้จะไม่ได้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะไปสายวิชาชีพตรงๆหรือว่าคนที่ต้องการความยืดหยุ่นทางเวลามากๆแต่พี่เชื่อว่าเส้นทางนี้เหมาะสำหรับหลายๆคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ครับถึงทางนี้จะไม่ได้เป็นกระแสมากนะครับแต่หลักสูตรนี้ถูก back โดยเพียสันและมหาลัยระดับ top ของประเทศไทยนั่นก็คือมหาวิทยาลัยศรีปทุมนั่นเองซึ่งนั่นก็คือสถานที่เรียนของเราใน2ปีแรกนั่นเองครับแต่ว่าอาจารย์ผู้สอนเนี่ยก็จะเป็นอาจารย์ชาวต่างชาติที่ได้รับใบ certificate มาจาก UK แล้วหลังจาก2ปีนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกได้ครับว่าเราจะไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วเอาวุฒิต่างประเทศหรือเรียนต่อในไทยแล้วเอาวุฒิจากไทยแล้วก็ต่างประเทศ2ใบเลยซึ่งอันเนี้ยพี่มองว่าโอ้โหอย่างคุ้มเลยแล้วก็วุฒิที่จากไทยเนี่ยก็คือวุฒิจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมนั่นเองครับแล้วหลักสูตรนี้ก็ไม่ได้เพิ่งผมมานะครับมีรุ่นพี่จบมาแล้วจากมหาวิทยาลัยระดับ top ของโลกเลยนั่นก็คือ Universities of Queensland ซึ่งอยู่ในกลุ่ม of Break ในประเทศออสเตรเลียครับซึ่งก็มีอีกหลายๆคนนะครับที่จบมาจากหลายประเทศทั่วโลกเลยและที่สำคัญหลายๆคนก็ใช้แค่วุฒิ GED หรือวุฒิม.6 หรือเทียบเท่าแค่นั้นเองและถ้าทุกคนสนใจเส้นทางนี้เนี่ย requirement หรือคุณสมบัติที่ทุกคนต้องมีเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากมากเพราะฉะนั้นทุกคนไม่จำเป็นต้องเป็นนักเรียนตัวตึงอะนึกออกไหมเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเราตั้งใจครับไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้แน่นอนส่วนเรื่องเวลาเนี่ยทุกคนต้องรีบแล้วครับเพราะว่ามีแค่2 intake เท่านั้นในปีนึงเนี่ยเขารับ2รอบนะครับก็คือเดือนกุมภาแล้วก็เดือนสิงหาครับซึ่งถ้าทุกคนสนใจเหมือนเดิมครับสามารถทักมาที่ LINE @KruP'Bug ได้เลยหรือพี่ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้แล้วนะครับสามารถกดไปได้เลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อนดูด้วยคลิปนี้เนี่ยมีหลายอย่างมากจริงๆแล้วก็พี่เชื่อว่าจะช่วยใครหลายๆคนได้มากจริงๆครับยังไงก็ตามอย่างที่บอกไปครับคลิปนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่เองแล้วก็นักเรียนของพี่หลายๆคนต่อเส้นทางการศึกษาหลายๆเส้นทางแล้วมันก็ไม่ได้ผิดเลยครับที่คนนึงจะเหมาะกับเส้นทางหนึ่งมากกว่าอีกคนขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ยังอยู่กับพี่มาจนถึงตอนนี้หวังว่าตอนนี้เส้นทางของทุกๆคนเนี่ยจะเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วอย่าลืมครับพี่เป็นกำลังใจให้ทุกคนอยู่นะครับแล้วเจอกันครับ